วันนี้มา
ไปถ่ายรูป
รดน้ำดำหัว
น้องทำไม
ครับนั่ง
เยอะเลยอ่ะลูก
วันสงกรานต์นะครับ วันที่ สิบห้า เมษายน ก้มหน่อยป๊อปคุกเข่าหน่อยอื้อหือเออ จะได้อวยพรอวยพร
ให้แม่อวยพรก่อน
นั่งไม่ลง ป๊อปนั่งสุด ป๊อปขี้อาย ป๊อปขี้อาย ป๊อปไปดิ ป๊อปไปนี่
ขยันหน่อย บอกขยันหน่อย ครับ
อัดวิดีโอถือถือไว้ยาวๆนี่
ครับ
ภาพไปด้วยนะ ผู้ใหญ่ของแท้
อาบน้ำไหมเต่าอาบน้ำไหม อาบน้ำไหม แบมไปเที่ยวบ้านไหม
ไป
เจอแบมแบมใหญ่ไหมไปไปหาพี่แบมแบม คนร้องมอมมากนะลูก
ครับขอบพระคุณครับ
แม่ขายของได้รวยรวย เรานั่งไม่ได้ เราคุกเข่าไม่ได้ อาพี่นะ พอละ
นั่งหน่อยนั่งหน่อยเออ
เราจะมีร้าน
วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ รดน้ำดำหัว
ครับ
พ่อ ป๊อบ
ขอบคุณ ขอบคุณปี
เดี๋ยวมาเจอครอบครัวนี้ญาติเยอะ
ได้มาเร็ว
เจ้ย
ครับขอบคุณครับ
โอเค อ่าเขาอวยพร
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาโลก
เขา
ปกป้องคุ้มครองให้ทุกๆคน มีมีแต่ความสุข ความเจริญ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่ออันมีพระสยามเทวาธิราชพระลุงโลจนทิ จงดลบันดาลให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สาธุขอบคุณครับ
ไม่